สวัสดีค่ะ หลังจากที่โชได้ทำการขยายพันธุ์ต้นโป๊ยเซียนแคระต้นนี้ไปนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าน้องๆจะไม่ยอมออกรากเลย แถมบางต้นก็เน่าตายไปอีกด้วย เพื่อนสามารถไปชมคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ วันนี้โชก็จะมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงของน้องโป๊ยเซียนแคระต้นนี้ให้ได้ชมกันค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย ต้นแม่นะคะ ดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไม่มียอดใหม่ใบใหม่ แถมดอกก็ร่วงโรยไปอีกนะคะ ดอกแห้งเหี่ยวค่ะทิ้งไป และมาดูกิ่งที่ชำในน้ำกันนะคะ นี่มีสัญญาณชีพที่ดีนะคะ นี่มีใบใหม่งอกออกมานะ มาดูรากกัน ตาดา นี่ มีรากงอกออกมาแล้วยาวด้วย หลังจากที่รอมา สามเดือนสิบหกวันนะคะ ที่ตัดยอดไป จากคลิปที่แล้วที่ดูเหมือนจะไม่มีรากงอกออกมาวันนี้ น้องมีรากออกมาแล้ว ส่วนต้นนี้ล่ะ กิ่งนี้นะคะก็ค่อยๆเหี่ยวแห้ง ไม่มีรากออกมานะ คาดว่าจะไม่ได้ไปต่อนะคะ ก็ ทิ้งไปดีกว่า ส่วนกิ่งนี้นะคะนี่มีใบใหม่ ใบใหม่งอกออกมา น่าจะมีสัญญาณชีพที่ดี มาถอดดูรากกัน ว้าว นี่นี่นี่ มีรากงอกออกมา สามเดือนสิบหกวันนะคะ รอนานมากเลยอะ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ได้มาถึงสองกิ่งด้วยกัน เดี๋ยวจะเอาไปลงดินนะคะ กิ่งนี้ ส่วนต้นแม่ เดี๋ยววันนี้โชจะทำการเปลี่ยนดินนะคะ พร้อมกับใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงกันหน่อย เอาดินเก่าออกก่อนนะคะ บีบบีบบีบ ใส่ดินใหม่ลงไป ดินที่ใช้ก็คือเป็นดินปลูกแคคตัสหรือไม้อวบน้ำนะคะ หรือที่จริงจะใช้ดินอะไรก็ได้ แต่ว่าใช้วัสดุปลูกที่มีความโปร่งและร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งกระถางก่อน และตามด้วยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ และก็ค่อยๆหย่อนต้นแม่นะคะลงไป ตามด้วยดินค่ะ รอบๆ และรดน้ำเป็นหยดๆนะคะ พอให้ดินมีความชื้นแต่ไม่ขังแฉะนะคะ และวางกระถางไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทดี อาทิตย์แรกยังไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะคะ รอให้เขาปรับสภาพกับดินใหม่ได้ก่อน แล้วเราจะรดกันแบบนี้นะคะ สองสาม วันครั้งหนึ่ง และเมื่อเขาปรับสภาพกับดินใหม่ได้แล้วนะคะ โดยสังเกตดูว่าไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็ค่อยๆนำไปสอนแดดนะคะ โดยการเพิ่มจำนวนการรับแสง แล้วก็ให้น้ำลดลงเหลืออาทิตย์ละครั้งหรือเมื่อดินแห้งแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ อุณหภูมิก็อบอุ่นขึ้นแล้ว เพราะเป็นหน้าร้อนที่ประเทศออสเตรเลีย หวังว่าน้องๆน่าจะเจริญงอกงามได้ดีนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ให้น้องต้นนี้ แล้วเดี๋ยวโชจะมาอัปเดตต้นโป๊ยเซียนแคระต้นนี้ให้ได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลย ถ้ายังไม่ได้กดนะ หลังจากที่โชเลี้ยงและดูแลและทำการขยายพันธุ์น้องโป๊ยเซียนแคระต้นนี้นะคะ เป็นเวลา สาม เดือนกว่าๆนะคะ โชก็ได้ข้อคิดมาว่าอดทนค่ะ ต้องมีความอดทนและรอคอยนะคะ เมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม เขาก็จะงอกงามให้เราได้ชื่นชมความสวยงามเอง แต่ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว น้องๆดันมาจากไปนะคะ ก็ต้องทำใจค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ของการปลูกต้นไม้ค่ะ มีรอดบ้างร่วงบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ มีดอกแห้งนะคะ ทิ้งทิ้งไปดีกว่า แล้วก็มีดอกตรงนี้หนึ่งก้าน โชว่าตัดทิ้งไปดีกว่า เขาจะได้ไม่ส่งพลังงานไปเลี้ยงดอกเนาะ เอาพลังงานนะคะไปใช้ในการออกรากจะดีกว่า นี่ทิ้งไป